อะไรยังไงงานนี้เชียเรอร์ชู2นิ้วกลางฟันธงหงหมดสิทธิ์คว้าอิซักจากนิวคาสเซิลนะ อะไรยังไงยังเสริมไม่ปังนะเมื่อริโอมองหงเรือแย่งแชมป์ EPL อย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลทุ่ม200ล้านปอนด์ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ แย่แล้วยังไงเมื่อลิเวอร์พูลอาจจะเสียการสำคัญแบบไม่ทันตั้งตัวซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้นะของอารันเชียเรอร์ตำนานนิวคาสเซิลยืนยันชัดเจนแล้วว่าผ่านพอดแคสต์กับแกรี่ บริเนเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีวันจะได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักไปร่วมทัพแม้ว่าสื่อโหมข่าวหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเกิน1ล้านปอนด์ล่ากองหน้าทีมชาติสวีเดนช่วงซัมเมอร์นี้โดยลิเวอร์พูลจ่ายตลาดเตรียมทำศึกในช่วงซีซั่นหน้าได้อย่างน่าฮือฮานะฮะทางการคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงประกอบฟอเรียนเวียดมาเสริมทัพอีกทั้งพวกเขาเองกำลังจะมีมิลอสเคอร์เคสย้ายสู่แอนฟิลด์อีกรายเท่านั้นยังไม่พอสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมคริสตัลพาเลซในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แถมสื่อบางสำนักสื่อถึงลือกันถึงขนาดที่ว่าอาร์เน่ สล็อตพร้อมจะจ่ายเงินเกินกว่า100ล้านปอนด์อีกก้อนหนึ่งเพื่อที่จะได้ตัวอิซักมารับบทบาทกองหน้าตัวเป้าแทนที่ดาร์วิน นูนเญซที่ถูกขายทิ้งไปในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามสำหรับดีลของอิซักนั้นมีการวิเคราะห์กันว่าโอกาสเป็นไปได้มีเพียงน้อยนิดเนื่องจากว่าทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวไม่คิดจะขายสตาร์คนสำคัญอย่างแน่นอนต่อกรณีดังกล่าวแล้วแกรี่ บริเนเกอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้สนทนากับทางของเชียเรอร์ตำนานทีมสาริกาดงผ่านทางพอดแคสต์และเจ้าของฉายาฮอตช็อตนะฮะแสดงความชัดเจนอย่างเต็มที่โดยเชื่อว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะกินแห้วพร้อมทั้งชูนิ้วกลางทั้งสองมือเป็นการตอบคำถามที่เกิดขึ้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลเสริมทีมได้อย่างน่าประทับใจมากเลยนะจนถึงตอนนี้พวกเขานั้นคว้าฟลอเรียนเวียตมาแล้วในราคา116ล้านปอนด์มิรอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธจะย้ายมาในราคา40ล้านปอนด์และพวกเขาเองนั้นก็เซ็นสัญญากับเจเรมี่ฟิมปงเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วง2สัปดาห์ก่อนทั้ง3มีค่าตัวรวมกันแล้วเกือบ200ล้านปอนด์ลินิเกอร์เองเปิดประเด็นก่อนที่จะถกกับทางด้านของเชียเรอร์ถึงการวางหมาก3หัวหอกของหงแดงลิเวอร์พูลผมเองก็คิดว่าซาร่าจะอยู่ฝั่งหนึ่งนะฮะและจะมีอีกคนหนึ่งอยู่อีกหนึ่งฝั่งพวกเขาจะ rotation เชียเรอร์ได้เอ่ยก่อนที่บรินิเกอร์จะถามถามต่อมาว่าแล้วอิซักล่ะเขาจะเป็นหมายเลข9ใช่หรือไม่ทันใดนั้นเชียเรอร์ก็แสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนด้วยการชูนิ้วกลางทั้งสองข้างพร้อมตอบสั้นว่าไม่มีทาง อะไรยังไงบริโอ เฟอร์ดินานด์มั่นใจนะว่ามีเพียงแค่ลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้สองสโมสรเท่านั้นที่มีลุ้นในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยแม้ว่าทั้งสองทีมต่างก็เสียตัวผู้เล่นตัวหลักของทีมไป โดยที่ลิเวอร์พูลต้องเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปในขณะนี้ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตัดสินใจแยกทางกับทางด้านของเควินเดอบรอยในครั้งนี้ แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทางด้านของทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็เรือใบสีฟ้าต่างก็เสริมทัพอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะอุดช่องว่างที่เกิดขึ้น พร้อมกับเสริมขุมกำลังเชิงลึกให้กับทางทีม ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ ขณะที่ทางด้านของทางฝั่งอาร์เซนอลเองนั้นก็ดูเหมือนว่าจะขยับตัวในตลาดซื้อขาย จากช้าไปมากหากว่านับเทียบกับทีมระดับลุ้นแชมป์ทั้งสองข้างต้นทำให้เฟอร์ดินานด์ตัดชื่อของเดอะกันเนอร์ออกจากการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ โดยฤดูกาลหน้าจะมีเพียงแค่การแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้เท่านั้น ซึ่งทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลอาจที่จะสร้างความฮือฮาในครั้งนี้ ได้สัก 2-3 เดือน หรือประมาณอาจจะ 6 เดือน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งตอนนี้แล้วดูเหมือนว่านักเตะที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญานั้นมีแค่ทางด้านของนอชการ์ดซึ่งอายุเพียง 31 ปี เกป้าซึ่งเคยเป็นทางด้านของผู้รักษาประตูสำรองนะฮะที่เชลซี และก็มาร์ตินชูบิเมนดี้แต่ว่าแฟนๆทางด้านของทางทีมต่างก็ต้องการดีลใหญ่ๆกับทางด้านของกองหน้าตัวกลางปีกซ้ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางตรงกันข้ามเองเฟอร์ดินานด์กลับแสดงความชื่นชมต่อความรวดเร็วของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่พวกเขาเอาชนะความสนใจจากทางด้านของทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆจากทางด้านของฝั่งยุโรปในการที่จะคว้าตัวอย่างทางด้านของฟลอเรียนเวียตมาร่วมทีมได้ ผมคิดว่าสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากมายสักเท่าไหร่นัก ก็คือความ เจ๋งของลิเวอร์พูลในการที่คว้าตัวผู้เล่นระดับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บาเยิร์นมิวนิกและก็เรอัลมาดริดต้องการตัวเช่นกัน แต่ว่าลิเวอร์พูลเองนั้นกลับเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบในเดี๋ยวนี้เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวเสริม ตอนนี้ผมเองนั้นมองเห็นชัดเจน มากเลยนะในสโมสร ผมเห็นกระบวนการทั้งหมดและก็วิสัยทัศน์ของพวกเขา มันชัดเจนมาก และฐานะผู้เล่นนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณเดินเข้าไปในสโมสร และพวกเขาเองนั้นกำลังนำเสนอโปรเจกต์ให้กับคุณ ผมนึกภาพเวียดออกมาหลังจากที่การพบกันกับสล็อตและพูดว่าผมจะไม่รับสายจากสโมสรอื่นเลย ผมจะย้ายไปร่วมทีมในครั้งนี้ได้เลยนะ อะไรยังไงลิเวอร์พูลกำลังจะสร้างพายุในตลาดซื้อขายนักเตะด้วยการใช้เงินมากกว่า 200 ล้านปอนด์ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลเปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ด้วยการคว้าตัวผู้เล่นคุณภาพอย่างฟลอเรียนเวียตโดยแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2024 ใกล้ที่จะคว้าตัวมาสเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซในครั้งนี้แล้ว ตามการรายงานของลิเวอร์พูลเอโค จากคริสตัลพาเลซตกลงขายเกฮีด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หากว่าดีลของเกฮีสำเร็จลิเวอร์พูลจะใช้เงินไปแล้วมากกว่า 200 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีนี้ ก่อนหน้านี้เดอะกันเนอร์ก็ได้ทำการซื้อกองกลางอย่างฟลอเรียนเวิร์ชจากเลเวอร์คูเซ่นด้วยราคาอยู่ที่ 116 ล้านปอนด์และก็ซื้อกองหลังอย่างมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธด้วยราคา 40 ล้านปอนด์โดยเพิ่มเติมจากสัญญาฉบับเดิมของเจเรมี่ฟิมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมูลค่า 30 ล้านปอนด์ทำให้เดอะกันเนอร์เดอะคอฟนะฮะมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงซื้อนักเตะหน้าใหม่มูลค่ามากกว่า 220 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ 2025 อย่างไรก็ตามความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลไม่ได้หยุดหย่อนแค่นั้น แหล่งข่าวจากสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าเดอะคอปเองสามารถจะจ่ายเงินเพิ่มเติมอย่างน้อย 100-150 ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อนักเตะหน้าใหม่ได้ โดยพวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการซื้อกองหน้าอเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิลซึ่งเหล่านี้เองนั้นถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของฝั่งลิเวอร์พูลส่วนคีแรนแม็กไกวร์นะผมนักผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของวงการฟุตบอลให้สัมภาษณ์กับบรรณาของหนังสือพิมพ์เดอะไทม์บอกว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 จะทำให้ลิเวอร์พูลได้รับโบนัสก้อนโตมากถึง 181.5 ล้านปอนด์ซึ่งรวมไปถึงรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดโบนัสผลงานและก็รายได้เชิงพาณิชย์นี่เป็นครั้งแรกที่รายได้ประจำปีของลิเวอร์พูลทะลุหลัก 700 ล้านปอนด์ทำให้พวกเขาเองนั้นกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในการจัดอันดับทางการเงินของวงการฟุตบอลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยความมั่นคงทางการเงินนี้รวมไปถึงการยึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อกฎการบังคับผลกำไรและก็ความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกหรือว่า PSR ทำให้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะ มั่นใจที่จะทุ่มเงินก้อนโตตามการรายงานของลิเวอร์พูลเอโค โดยสโมสรเองสามารถใช้เงินเพิ่มเติมอีก200ล้านปอนด์โดยที่ไม่ละเมิดกฎทางการเงินขอบคุณกลยุทธ์การจัดต้นทุนที่มีประสิทธิภาพหลังจากช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาการใช้เงินมากถึง200ล้านปอนด์อาจจะถึง300ล้านปอนด์หรือ400ล้านปอนด์ในช่วงซื้อขายนักเตะครั้งเดียวถูกมองว่าเป็นความท้าทายโดยตรงระหว่างลิเวอร์พูลกับคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและก็เชลซีนะ อะไรยังไงแย่และยังไงเมื่อลิเวอร์พูลอาจจะเสียการสำคัญแบบที่ไม่ทันตั้งตัวตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผมคอชออฟไซด์นะฮะสื่อฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยว่าล่าสุดลิเวอร์พูลเนี่ยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสที่จะเสียอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังตัวเก่งตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีปัญหาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ โดยนั้นปัจจุบันอิบราฮิมาโกนาเต้รับค่าเหนื่อยแค่สัปดาห์ละประมาณ 70,000 ปอนด์หรือ 3.08 ล้านบาท โดยแต่ว่าตอนนี้เหลือสัญญาเพียงแค่1ปีเจ้าตัวเองต้องการสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลที่เพิ่มค่าเหนื่อยใกล้เคียงสัปดาห์ละประมาณ 200,000 ปอนด์หรือ 8.8 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับผมเดอะการ์เดียนเปิดเผยบอกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ปฏิเสธข้อเสนอแรกในการต่อสัญญาไปแล้ว เนื่องจากว่าผิดหวังกับเงื่อนไขส่วนใหญ่ของแดนลิเวอร์พูลที่เน้นจ่ายตามผลงานที่กำหนดมากกว่าเพิ่มค่าจ้างพื้นฐานให้มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ ล่าสุดทางคอปออฟไซด์รายงานข่าวนะฮะ โดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเอเจนต์กับหัวหน้าของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปน พร้อมที่จะเปลี่ยนแผนมาคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ช่วงซัมเมอร์นี้หลังทราบสถานการณ์ล่าสุดที่เจ้าตัวเองนั้นปฏิเสธนะฮะสัญญาฉบับใหม่จากคณะของฝั่งลิเวอร์พูลเดิมทีเรอัลมาดริดนั้นตั้งใจที่จะดึงตัวอิบราฮิมาโกนาเต้มาแบบฟรีๆหลังจากที่หมดสัญญาภายในช่วงฤดูกาลหน้าแต่ว่าล่าสุดนั้นราชันชุดขาวก็พร้อมจะฉกมาจากทางของฝั่งลิเวอร์พูลโดยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ